สวัสดีครับหมายเรื่องเมืองพุทธวันนี้นะครับเราก็มีพิธีขึ้นเต้าทั้งสี่ของชาวล้านนานะครับ ชาวล้านนานั้นเวลาจะมีงานบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญเล็กงานบุญใหญ่ ก็มักจะ ประกอบพิธีอัญเชิญเต้าทั้งสี่ก็คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ครองบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานั่นเองนะครับมาปกปักพิทักษา ในงานบุญกิริยวัตถุทาน ของชาวล้านนานะครับเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในการพิธีบวงสรวงหรือว่าขึ้นเต้าทั้งสี่ของชาวล้านนาครับ นี่ก็เป็นแท่นบูชานะครับเต้าทั้งสี่ของชาวล้านนานะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีกระทง ทำจากใบตองนะครับล้านนาเรียกว่าสตวงนะครับ ด้านในก็จะมี ของคาวนะครับปีตาลกล้วยอ้อย ของคาวของหวานบูชา เทวดาทั้งสี่ด้านบนสุดนี่ที่เห็นเป็นธงสีเขียวเนี่ย สูงสุดนะครับก็บูชาพระอินทร์นะครับก็จะมี ร่มหรือว่าเป็นฉัตรนะครับด้านบนสุดจะเป็นพระอินทร์เห็นไหมฮะ แล้วก็ นี่ครับทิศเหนือนะครับทิศเหนือนี่จะเป็นทิศของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะมี ธงหรือว่ามีตุงนะครับสี ดำนะครับส่วนทิศตะวันตกนั้นก็จะ เป็น สีเหลืองนะครับ สีเหลืองทิศตะวันตกนะครับแล้วก็สีแดงนี่จะเป็น ทิศใต้ นะครับส่วนสีขาวนะครับนั่นก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ นะครับ ก็จะมีด้านล่างด้วยนะครับด้านล่างนี่จะเป็น พระแม่ธรณีนะครับ เมื่อถึงเวลาก็จะจุดธูปปู่จานมัคคนายกผู้นำจิตวิญญาณนะครับ ก็จะเป็นผู้ประกอบพิธี กล่าวคำบวงสรวงอัญเชิญท้าวทั้งสี่ นี่เป็นการขึ้นท้าวทั้งสี่ของชาวจังหวัดลำปางนะครับที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับคือบริษัท รุ่งนภาออยนะครับ อยู่ที่ตำบล เมืองยาวนะครับอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางซึ่งจะมีการทำบุญประจำปีในวันพรุ่งนี้นะฮะ อัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวล้านนานะครับ การขึ้นเต้าทั้งสี่นะครับ